รองเท้าสีสวนซึ่งเขาซื้อมาใหม่นะครับ ซื้อมาจากร้าน จากโรงงานทำมาขาย นี่ลูกค้าเขาต้องการเย็บนะครับ อันนี้เป็นรองเท้าใหม่นะครับ ใหม่ออกจากร้านเลยนะครับ คือมันเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นพื้นประเภทครอบนะครับ ทรงมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นแฉกนี้นะครับ เราจะเย็บด้านพื้นเนี่ยทะลุไปนั้นด้านในไม่ได้นะครับเย็บข้างบนทะลุด้านล่างก็ไม่ได้นะครับ ถ้าทรงแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ เราต้องเย็บขอบนี่นะครับ นี่นะครับ เรายังเย็บขอบเลาะเข้าไปอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนการเย็บเราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ เราต้องใช้เหล็กเซาะนะ เพราะว่าขอบตัวนี้มันบางนะครับ เราต้องใช้เหล็กเซาะแบบตื้นๆนะครับ ร่องแคบๆตื้นๆอย่าให้ลึกนะถ้าลึกแล้วมันจะทะลุนะครับ เพราะว่าขอบตัวนี้มันบางมากนะครับ แต่ถ้าไม่เซาะเลยดูแล้วมันจะไม่เรียบร้อยนะ ถ้าไม่ใช่มืออาชีพจริงๆเนี่ย มันจะทำไม่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้ครับ ใช้ตัวนี้นะครับเซาะเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาเซาะก็ทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะนั่งให้ดีกว่า วิธีเซาะก็ทำอย่างนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่นี้เลยนะครับเซาะเข้าไปอย่างนี้นะครับ เซาะเข้าไปยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่เซาะเวลาเย็บมันจะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย มันจะไม่สวยคดไปคดมาได้นะครับ นี่นะครับมาทำอย่างนี้นะครับเซาะ เพื่อจะทำร่องให้มัน เป็นแนวเป็นระเบียบเรียบร้อยเย็บออกมาแล้วมันจะได้สวยงามนะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้นะครับ เซาะให้รอบเลยนะครับ เซาะอย่างนี้นะครับให้มันรอบเลย อันนี้ก็เซาะเสร็จแล้วนะครับ เซาะจนรอบแล้วนะครับ เป็นรองเท้าสีสวนนะครับ เซาะเสร็จเรียบร้อยเซาะเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับ ข้างนี้ก็เซาะแล้วข้างนี้ก็เซาะแล้วนะขั้นตอนก็เย็บต่อไปก็ต้องใช้ด้ายสีเหลืองนะครับ ใช้ด้ายสีเหลืองเย็บ วิธีเย็บให้เย็บอย่างนี้นะครับ แทงตั้งแต่ข้างบนเนี่ยนะครับลงมาแทงลงข้างล่างนะแต่ถ้าแยงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นมือสมัครใหม่มือสมัครเล่นหรือมือใหม่ทำนะครับ มันจะสวยเฉพาะด้านนี้นะครับ แต่ด้านนี้มันจะไม่สวยนะครับ แต่ผมจะทำแบบง่ายๆแบบสอนแบบเย็บแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆคืออย่างนี้นะครับ เย็บตามตะเข็บนี้เลยก็ได้นะครับหรือไม่ก็กะให้แนวมันพอดีพอดีนะครับแทงตั้งแต่นี่เลยนะครับเย็บตั้งแต่นี่เลยตรงแนวอย่างนี้นะครับ นี่นะครับแทงอย่างนี้นะครับ ถ้ามันทะลุตรงนี้นะครับ มันจะมีเส้นเซาะไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเสร็จแล้วเราก็ใช้ด้ายตรงนี้นะครับด้ายสีเหลืองเบอร์15นะครับคล้องเข้าไปอย่างนี้ดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ความยาวก็ประมาณ2รอบนี้นะครับ2รอบตรงนี้นะแต่ผมวัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ตอนแรกก็ทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับความถี่ห่างก็สไตล์ของผมไม่ถึงเซนนะครับนี่ครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับบิดเกลียวด้วยน้ำหน้าเข้าไป นี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นรองเท้าใหม่เอี่ยมเลยนะครับซื้อมาจากร้านแต่ ลูกค้าไม่มั่นใจเขาเย็บแล้วมันจะได้แน่ๆแน่นไงแน่นๆนะครับมันจะได้ไม่หลุดนะฮะ เพราะว่าเขาเคยซื้อมาแล้วมันชอบหลุด นะครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ความที่ห่างสไตล์ผมก็ไม่ถึงเซนเหมือนเดิม นะเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นรองเท้าแตะนะครับ เป็นรองเท้าสุภาพสตรี นะเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ บิดเกลียวด้วยนะครับ ความที่ห่างก็ไม่ถึง1เซนนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เน้นนะครับแทงตรงนี้นะครับ เน้นเลยนะครับแทงตรงนี้นะครับให้มันทะลุฝั่งนี้เลยนะครับมันจะมีแนวมีเส้นตรงนี้นะครับนี่นะฮะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นแล้วก็ไม่ยากนะครับง่ายๆครับจริง ใช้เวลาก็ประมาณสัก25 นาทีก็เสร็จนะครับ นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ <coughs> ก็จะเสร็จแล้วนะครับ อีกไม่กี่เข็มก็เสร็จแล้วนะครับมาถึงนี้นะครับ ก็เย็บตามสไตล์ของ ผมอย่างนี้นะครับ เน้นเลยครับ เน้นเลยไม่ถึง1 เซน ทำห่วงอย่างนี้จับได้อย่างนี้ แล้วก็บิดเกลียวแนบข้างหน้าแล้วก็ดึงเส้นนี้ให้ปมมันจม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จับได้อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สอดเข็มอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเอาขอเข็มขึ้นข้างบนแล้วก็เย็บแบบนี้นะครับ
วันนั้นมีคนมาถามบอกเอ๊ะเนี่ย
นี่ก็ถึงเข็มสุดท้ายแล้วนะครับแทงนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับจับอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเราก็มัดมันนะครับ นะครับมัดเข้าไปเลย มัด2 รอบนะครับมัดเส้นตึง นะครับดึงเข้าไปนะครับดึงเส้นนี้เข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ ตัดเส้นข้างนอกเลย นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเหล็กแหลมนะครับดานเศษตรงนี้มันจมไปข้างในนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับด้านข้างก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ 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 เป็นอย่างนี้นะครับและด้านบนก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ในเสร็จเรียบร้อยแล้วข้างนี้แล้วต่อไปก็เย็บข้างนี้นะครับ คลิปนี้ถ้า เป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม